สวัสดีครับผม วันนี้ มาประกอบ ฝาสูบคูโบต้านะครับ ตัวนี้ ถึงขั้นตอนการตั้งวาล์วแล้วนะครับ เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ ชัดปะเนาะพี่น้อง นี่นะครับกำลังจะตั้งวาล์วนะครับ feeler gauge ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ชัดไหมครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ เราจะตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับ ทั้งสองตัวนะครับ จะใช้เท่ากันนะครับ เล่นของใหญ่มาเยอะแล้วครับ จะเล่นของเล็กๆบ้างครับวันนี้ เปิดงานวันแรกหลังตรุษจีนไปหลายวันนะครับหยุดตรุษจีนไปหลายวัน จะอยู่ประมาณนี้นะครับ feeler gauge ศูนย์จุดสองศูนย์ กับเจ้าเครื่องคูโบต้าตัวนี้นะครับ เครื่องปั๊มน้ำนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม สำหรับคลิปนี้วันนี้ งานเบาๆครับ